今日は何の日ですか？
โอ้ยดูดูดูวันจันทร์เพียบเลยมา
ゆうちゃん、説明してね。今日は何の日ですか？
วันนี้เป็น
ワクチンの日ですよ。犬のワクチンの。
วันฉีดวัคซีน
うん。
อินุน้องหมานะคะเลยพาคือจังมาฉีดวัคซีนนะ
うん。
ก็
日本の犬は旅アンバンを持ってますよ。はい。
โอ้แบตเตอรี่วันนักนาตะกรา
はい。はい。降りましょう。降りましょう。降りてください。
แบตจะหมดโน่นเพียบเลยวังวัง คือจังคือจัง คือจังคือจัง คือจัง นั่นนะเพื่อนเพื่อนเพียบเลย
はがきは。もう大丈夫です。
お
はい、終わった。
はい、ありがとうございます。คือจังちょっと痛いนะ
お金、ここで払って。
โอเค はい、お願いします。
はい、どうぞ。
はい。はい、3250円になります。
3250円。
คือจังว่าหรือ นี่โอ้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 
お、危ないよ。
โอ้โอ้โอ้ทำไม วัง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 
マリオの犬と同じ。
นี่นี่
うーちゃん開けて。
เอ้ย โอเค โอ้ちょっとน้ำลายちょっとこれだこれだ問題か
わからないの。ちょっと。
こっちの問題かびっくりか
びっくりだ。
คือจังคือจังช็อกนะโอ้ได้จะไป น้ำลายด่ะ น้ำลายออก จากこれดอก
うん。くちゃん。
อันนี้วัคซีน คาวายโซ่คือจังหงอยเลยอ่ะ
かわいそう、耳がこんな。
คาวายโซ่ โอ้ยดิเจ้าน้ำลายออกเลยกลัวจัดเจ็บรุ่งเลย ให้โอเคอีก
はい、帰りましょう。
ไป
ダメ。はい。
นั่นค่ะ ทำคือจังแบบว่าหน้าตาแบบเหงามากเลยคือจังดูดูดู น่าสงสาร รู้สึกแบบว่าเศร้าเลยอะ ดูคาวายโซ่คือจัง
あれ、ワクチ
ก็จะได้สติกเกอร์นะคะได้สติกเกอร์แล้วก็
ンゲット。これはほら、これは首のところにつける。
อันนี้เป็นที่ผูกคอ
うん。
เอ๊ะ
どっからにしてなんか、 Get document。
เส้นบู
うん、これで、 document な。
ที่ผูกคอแล้วก็ไปนี่ไปแปะที่บ้านนะสติกเกอร์ว่ามีหมานะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
これと、これ。
これで550円だ、ドキュメント。注射は2700円ですよ。注射ね。
อันนี้500เยน
注射。
ฉีดยา2,500เยนนี่ค่ะ
うん。
โอเคให้
はい。できた。終わった。
นี่คือจังนะคือจังโอเคยังดีขึ้นแล้วมั้ง <laughs> ตอนฉีดตกใจตึ๊ด <laughs> คือจังได้จะบุนะได้จะบุนะ
ちょっとhigh temperature になるか。
ดีขึ้นแล้ว ดีขึ้นแล้วเมื่อกี้หูตกเลยอ่ะอันนี้หูขึ้นแล้วสงสัยตกใจนะฮะบิกุริใจหน่อยนูแต่ปอมปอมกะปอมปอมกะหมาเล็กๆเยอะมากเลยดูนะคะพุดเดิลก็มีพุดเดิลก็มีนี่สีดำชิบะชิบะคุโรชิบะดะเอ๊ะ
痛いか。帰る。バイバイ、ありがとうございました。
โอเค
これは City Hall の仕事ね、 public officer たちですよ。
อันนี้เป็นแบบของรัฐบาลนะที่ของอะไรเรียกอะไรนะของรัฐบาล public เราแปลตรงตัวไปหรือเปล่าเนี่ย
私たちのワクチンまでは public な。 Many staff が、何ですか、 introduce でしょ。案内する。
โอ้ดูปกติแล้ว <laughs>
クーちゃんも明日さ、私たちと同じように苦しくなるんじゃない？
そうですね
苦しい。
วันนี้เราก็จ่ายไปซันเซนจากโกจูเอน
50、うん。
3,250 เยนสำหรับการฉีดวัคซีนนะคะ
うん。
ฉีดวัคซีน
注射は2700円ね。
ให้
注射って何ですか？
ฉีดยาโอเคโอเคแต่การเลี้ยงหมาในญี่ปุ่นเนี่ยเนาะก็เราต้องจ่ายหมดเลยอ่ะ
うん。うん。
อย่างคนนี้ก็คือจ่ายประกันจ่ายทำประกันมีประกันใช่ไหมก็จะจ่าย 30% ใช่ไหมก็ไปหาหมอทีนึงก็ไม่ได้แพงมากนะไม่เกิน
うん。そうそうそう。
3-4 พันเยนอะนะ
うん。
2,000 เยนเวลาเราไปหาเนาะ2,000 เยนก็คือเราจ่าย
うん。
30% รัฐบาลจ่าย 70% อะไรเงี้ยแต่ว่าหมาเนี่ยชักกระปาเซน
うん。そうそう。うん。
หาเรา
うん。
หมาคือเราต้องจ่าย100%เนาะเพราะฉะนั้นการเลี้ยงหมาในญี่ปุ่นเนี่ยก็เลี้ยงหมาที่ไหนก็แล้วแต่มันจะมีค่าใช้จ่ายเนาะก็เกือบเกือบเท่าลูกคนหนึ่งอะนะเกือบเกือบเท่าอาจจะไม่เท่าแต่ว่าก็จะมีค่าอาหาร
うん。うん。
ต่อเดือนใช่ไหมต้องพาออกไปเดินเล่นแล้วก็ต้องค่าเวลาเขาป่วยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องพาไปหาหมอตามคลินิกแล้วเราก็ต้องจ่ายเองหมดเนาะโอเคก็นั่นแหละคือการเลี้ยงหมาใน ญี่ปุ่นแล้วก็ต้องตีทะเบียนนะคะตีทะเบียน เวลาตายชินุตุกิวะ
ん
ชินุ
死ぬ、
ชินดะ
死んだら、
ทิ้งอะไร
もし犬が死んだら、ファイヤーしないとダメですよ。燃やして、お墓を作る。うん。
ก็ต้องไป เผานะแล้วก็ ทำสุสานอะไรเงี้ยทำเหมือนคนอ่ะ โดโกโมยะโมยารุ
そういうのがね、車で来るのね。車。
ก็จะมีบริษัทนะคะรับ เผาเนี่ยแหละค่ะเผาให้นะคะมาโทรแล้วก็ มารับที่บ้านแล้วก็เผาให้จัดการให้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนเลย คนนี้เลยคนก็จะมีบริษัท แบบงานจับรับจัดงานศพอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องจ่ายตังค์ให้กับบริษัทอะเนาะ แล้วก็เผาอะไรเงี้ยเผาก็จะมีที่เผาไม่ใช่เผาที่วัดนะคะญี่ปุ่น จะไม่ได้เผาที่วัดแบบเราก็จะมี วัดก็ส่วนวัดนะคะสถานที่จัดงานก็อีกที่หนึ่งนะคะก็จะมีอยู่ทั่วญี่ปุ่นเนาะ นั่นแหละ แล้วก็เผาแล้วก็เก็บกระดูกแล้วก็ไปเก็บไว้ที่วัดอะไรเงี้ยที่วัดหรือที่อะไรนะ
で、
สุสานน่ะ
犬とか猫のお墓があるのね。そこに
อ๋อ
行く、入れ。
แล้วก็จะมีสุสานของแมวของหมาอย่างนะนี่ มันโต
あるよ。
โอ้โหสุสานของหมานะคะนึกว่าเก็บไว้ที่บ้านโอจิจะไหนจีบินได้
いや、そうじゃない。そんな。
กูได้ไหนอ๋อคือไม่ใช่ว่าสร้างขึ้นเองได้นะคะ ต้องไปนึกว่าเผาแล้วมาเก็บไว้ที่บ้านทำสุสานเองเลยคือต้องไปไว้ที่สุสานหมานะคะ โอ้
そこにはいっぱいのね、別の猫とか死んだのがいるの。
อ๋อ ก็จะมีพวกเพื่อนๆที่ตายแล้วอะไรเงี้ยเป็นสุสานของเพื่อนๆโอ้อันนี้เป็นแบบที่ญี่ปุ่นนะ
そして、シティホールに行かなくちゃね。
แล้วก็ต้องไปติดต่อที่อำเภออะไรเงี้ย
で、私の例えば犬が死にました。
อืม
だから、 delete しない。タビアンバーンをdelete し。
อืมอ๋อ <laughs> ต้องไปติดต่อที่ทะเบียนบ้านเหมือนคนนั่นแหละเหมือนคนเลยเนาะ
うん。
ต้องไปติดต่อว่าเออหมาฉันตายแล้วแล้วก็เออลบออกจากทะเบียนอะไรเงี้ยโอ้
うん。もししないと、毎年毎年データが来るでしょ。
อืม
ワクチンとか
ก็คือถ้ายังไม่ตายก็เอ้ยถ้าเราไม่ไปแจ้งก็จะมีจดหมายแจ้งวัคซีนมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
してくださいとか。うん、もう、うん。
แจ้งให้ไปฉีดวัคซีนอันนี้มีจดหมายมาแจ้งค่ะว่าให้ไปฉีดวัคซีนกันพิษสุนัขบ้าในช่วงก่อนฤดูร้อนเนาะ
だから、それ、うん、うん、
ของญี่ปุ่นเนาะเออ นั่นแหละค่ะโอเคก็
うん、そう。うん、大変ですね。
ค่ะ
犬も
อินุโม
人も同じですね。
そうですね
Human 間、
โอ้แบตจะหมดหรือเปล่าเออแบตใกล้จะหมดแล้วค่ะเพื่อนก็
本。
คนกับ หมานี่เหมือนกันเลยนะที่ญี่ปุ่นเนาะก็ต้อง take care ดูแลแล้วก็มี มีทะเบียนด้วยตีทะเบียนแล้วก็ระบบ เหมือนกันเลย
でも、犬は don't have to pay tax ですね。
แต่หมาไม่ต้องทำงาน <laughs> いいですね ต้องไม่ต้องจ่ายภาษีนะคะ
あうん。日本の犬はさ、アドレス、住所もあるし、うん、まあね。
ต้องฉีดยา คือจังไปโรงพยาบาลผ่าตัดก็ตอนนั้นหมดไปเกือบ150,000 150,000 เยนนะไม่ใช่แสนครั้งที่แล้วพูดผิด150,000 150,000 เยนนะก็ประมาณ50,000
うん。
บาท 40,000-50,000 บาท นั้นลูกชายเขาเป็นคนพาไปเนาะลูกชาย ลุงนะเขาจ่ายนะเพราะว่าเป็นหมาของเขานะเขาอยู่เนาะถ้าหลังจากนี้ไปถ้าป่วยก็น่าจะเป็นลุงจ่ายแล้วโอ้
うん。
แต่ว่าคือจังก็12 ขวบแล้วนะ12 ขวบใช่ไหม
うん。
12 ขวบประมาณ12 ขวบแล้ว น้องหมาก็มีอายุประมาณ15 ปีอะเนาะ15-16 ปีอะไรประมาณเนี้ย ก็อีกประมาณ 4-5 ปีนะคะ คือจังก็จะอยู่กับเราหลังจากนี้เราก็จะไม่เลี้ยงแล้วนะเพราะว่า ไปไหนไม่ได้แล้วก็เหมือนเป็นความรับผิดชอบอย่างหนึ่งอะนะก็ไม่แน่ใจนะไม่เลี้ยงอาจจะเลี้ยงก็ได้แต่ตอนนี้ก็คือ จะไม่เลี้ยงกันนะเพราะว่า ไปไหนก็ต้องไปฝากโรงแรมอะไรเงี้ยเนาะโรงแรมหมาก็ได้เหมือนคนเลยนะคะโรงแรมหมาโนโฮเทลนี่อินุโนโฮเทล
うん。
ฮาเซน
多分そうだと思うな。
ไม่แน่ใจนะคะแต่ก็แพงอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็ เหมือนคนอ่ะคิดว่าค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเผื่อเราอยากไป นู่นไปนี่ไปกับไทยอะไรเงี้ยเนาะ โอเคนั่นแหละก็โอเคตอนนี้เราไปหาซื้อของช้อปปิ้งก่อนนะคะ
ハチ、秋田のハチ公、渋谷のハチ公。
ฮาจิโกะ อากิตะหมาอากิตะก็เหมือนอาชิโกะที่ชิบุยะนะคะก็จะมีความซื่อสัตย์มากนะ ซื่อสัตย์มากนะคะ
うんうん
โอเคคลิป มาเล่าเรื่องหมาหมานะเล่าเรื่องหมาหมาคือจังก็โอเคละไม่ตกใจละค่ะบ๊ายบาย
うん。うん。うんうん。
พาคือจังมาผ่อนคลายนั่นเพื่อน ผ่อนคลายดูดอก ดูโอ้อึ้งโกด้า ขี้อีกต่างหากเอาละ